มีปัญหาพวกเราต้องแก้ไข อย่าหวั่นไหวหาใครช่วยที ลองบวงสรวงบูชากันดีไหม แต่ทำไมเละเทะทั้งปี เมื่อเราต้องเจอกับปัญหา ต้องไปกับแก๊งสาย Kids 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 ยิปปี้
ตอน อัศจรรย์เสาร้องไห้
โอ้ยคืนนี้อากาศร้อนจริงๆอ่ะ เอ๊ะหรือจะผลัดไปทำขนมพรุ่งนี้เช้าดีนะ ว้ายตะเถน โอ้ยโถ่ยลมตีนี่เอง เล่นเอาตกอกตกใจหมด เออ นี่มันอะไรกันอ่ะ เสาร้องไห้ได้
เฮ้ยเดินป่ามาแป๊บเดียวทำไมถึงเหนื่อยอย่างนี้นะ
ฉันว่านายต้องหิวแล้วแน่ๆเลย ใช่ไหมจัมโบ้
รู้ทันจริงๆเลยนะรับบี้
ชิเราต้องช่วยโพหาเบาะแสก่อน ส่วนเรื่องกินเอาไว้ทีหลัง
พวกเราเดินมาตั้งนานแล้วพักหน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะ
ฉันว่าพักสักหน่อยก็ดีนะ
เฮ้ยระวัง
อะไรเหรออาวี่ อ๋อ เฮ้ย
ตัวนายน่ะโดนยางต้นไม้ไปเต็มๆเลย
โหอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวฉันช่วยดึงอ่ะ
ยางไม้ติดเต็มเลยอ่ะ
ยางไม้เหรอ
ยางไม้น่ะเป็นส่วนที่ต้นไม้ขับออกมาแล้วยางไม้ก็มีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะ
เจ้ายางไม้เหนียวหนืดพวกนี้มีประโยชน์ยังไงเหรอ
ยางของต้นไม้บางอย่างใช้ทำยา
ใช้ยางไม้มายาเรือ ยาหลังคากันน้ำรั่ว
บางทีก็ใช้เป็นส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหยด้วย
ยางไม้มีประโยชน์เยอะดีจริงๆเลยยกเว้นตอนมันติดบนตัว <laughs> ฉันเขิดแทนนายเลยแหละ <laughs>
โอ้โห
อาหา
ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนั่นเนี่ย
ใช่
แปลกจริงๆเลยเนาะ
เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเจอ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะเนี่ย
ไม่รู้จะถามใครดีเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอัศจรรย์จริงๆอยู่ๆเสาก็มีน้ำตาไหลออกมามันหมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย
โอ้โหเสาร้องไห้เพราะมันเสียใจ อ่อนระโหยโรยแรงเพราะไม่มีใครถวายเครื่องเซ่น ถ้าอยากจะมีความสุขพืชผลงอกงามก็ต้องเอาน้ำตาไปบูชาแต่ก่อนจะได้น้ำตาก็ต้องเอาของมาถวายซะก่อน
ใช่ใช่ต้องเอาของอร่อยๆมาด้วยนะ
ใช่
ถ้าใครเอาของมาบูชาผลผลิตก็จะดีขึ้น
ต้องบูชาด้วยงั้นเหรอเนี่ย
งั้นก็ต้องของอร่อย
จะได้ผลผลิตดีๆจะเอาอะไรดี
เอาไหมล่ะนั่นดิ
ฉันมีขนมติดมือมา ขอฉันบูชาเซ่นไหว้เสาร้องไห้หน่อย
ถ้าอย่างนั้นแม่หมูไปรองน้ำตาได้เลย
เอาน้ำตาที่ได้จากเสาไปทาถูทาถูแล้วผลผลิตก็จะจุกรูจุกรูยูฮูยูฮูนะแม่หมูเอ๋ย
ลงไปลงไปฉันมีของมาเซ่นไหว้
แพ้ก็มีฉันมาก่อนให้ฉันเข้าไปก่อนที่แม่
ไม่ต้องมาแม่แม่เงเงอะไรฉันมาก่อนฉันก่อน
ฉันก่อน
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 บอกว่าฉันก่อน
ก่อน
ฉันก่อน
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 บอกว่าฉันก่อนโอ้ยโอ้ย
บ้านฉัน
โอ้ดูนั่นสิเกิดอะไรขึ้นที่บ้านแม่วัวนะ
เกิดอะไรขึ้นครับแม่วัว
ก็เสาที่บ้านฉันน่ะสิเกิดร้องไห้ขึ้นมาใครๆก็มาแห่ขอน้ำตาไปบูชา จนบ้านฉันพังไปหมดแล้ว
หา เสาร้องไห้เหรอ
มันเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ
ก็มันเป็นไปแล้วนะสิ ฉันนี่มันโชคร้ายจริงๆอ่ะ
แม่วัวครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับผมอยากจะรู้ว่าแม่วัวใช้ต้นไม้อะไรมาสร้างบ้านเหรอครับ
อ๋อไม้ตะเคียนนะสิ พ่อหมอแพนโดบอกว่าต้นเสาหิวและฉันน่ะไม่เคยให้อาหารกินเมื่อคืนก็เลยร้องห่มร้องไห้ให้ดูนะ
ความเหนียวหนืดของยางที่เสื้อโพและน้ำตาในขวดนี้ก็ใกล้เคียงกันเลยนะ
เอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องนี้น่าจะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างอะ พวกนายคิดเหมือนอย่างที่ฉันคิดไหม
พวก Science Kids เนี่ยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคิดจะมารบกวนการบูชาเสาศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วไปชิวชิวชิวไป
เสานั่นน่ะไม่ใช่เสาศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย
การที่ต้นไม้มียางออกมามันเป็นเรื่องธรรมชาติพบเห็นได้ทั่วไปไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์สักนิด
นี่ขอค้านยางไม้นะพวกเรารู้จักแต่นั่นน่ะมันเกิดขึ้นเฉพาะกับต้นไม้ที่ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
คุณแกะก็พูดถูกอยู่นะครับ
แน่นอนอยู่แล้วเรียนมาสูงมีความรู้
ถึงแม้ว่ายางไม้มักจะเกิดขึ้นกับต้นไม้ที่ยังไม่ตายได้มากกว่า แต่เสาที่บ้านแม่วัวทำจากต้นตะเคียน ซึ่งอยู่ในวงไม้ยาง
อุ้ยไม้ตะเคียนทอง ไม้ไผ่เขียว ไม้เต็ง ไม้รัง ซึ่งก็เป็นต้นไม้ในวงไม้ยางครับ
ไม้พวกนี้แม้ว่าจะตายไปแล้ว แต่ว่าภายในมีท่อน้ำยาง เมื่อนำไม้ไปใช้งานในลักษณะที่ถูกความร้อน หรืออากาศรอบๆร้อน บางครั้งน้ำยางในท่อก็จะถูกหลอมเหลวออกมา จึงดูเหมือนกับไม้ตกน้ำมันหรือร้องไห้ ซึ่งความจริงก็คือการตกน้ำยางนั่นเองอ่ะ
โอ้ยจริงเนี่ยเพิ่งจะรู้นะเนี่ย ลองจับยางที่เลอะตัวผมกับน้ำมันที่ออกมาจากเสาสิครับ จะเห็นว่าไม่ต่างกันเลย
แม่จริงด้วยจริงด้วย เป็นยางแบบเดียวกันเลยอ่ะ เออใช่
ไม้ดีคือไม้สัก ไม้หักหักเป็นไม้ไม่ดี ไม้มีสีอาจจะไม่มียาง ไม้มียางควรจะถอยห่างๆ เพราะว่ายางจะโดนตัว เอ้า ถอยห่างไปนิดไปนิด
จะถอยด้วยคนนะพ่อหมอ รอฉันด้วย
รอชิปปี้ด้วย ไปก่อนแล้วนะ ดูนี่เป็นชิงตลอดเลย
ชิงตามฟอร์มเลย
หายเหมือนเดิม
ตลอดมุกเก่า
แม่วัวจ้ะ
คือพวกฉันขอโทษนะจ๊ะ ที่ทำบ้านของแม่วัวสกปรกเลอะเทอะยุ่งเหยิงไปหมดเลย
เรียกง่ายๆว่าทำพังดีกว่านะ
มันก็ในทำนองนั้นนะจ้า คืออย่างนี้เอาเป็นว่า พวกเราจะแก้ตัวด้วยการซ่อมบ้านให้แม่วัวกันแล้วกันนะจ๊ะเอาใหม่เลยแบบ modify ใหม่
ถูกต้องจะซ่อมให้ excellence เลยจะซ่อมให้ดีที่สุดเลยนะจ๊ะแม่วัวจ๋า
เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันอีกแรงนะครับอุ้ยถือโอกาสซ่อมบ้านแล้วก็ทาสีใหม่ด้วยดีไหมครับ
ทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ให้สวยนิ้งไปเลยดีไหมล่ะคะ
ใช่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 พวกเราช่วยกันซ่อมบ้านให้แม่วัวกันหน่อยนะ มาคนละมือคนละไม้ หาไม้กับมือมาด้วยมาทางนี้มาทางนี้
ถ้าไม่มีไม้มีแต่มือ
เกรงใจแต่ก็ขอบใจทุกคนมากเลยนะจ๊ะ
เพื่อนๆคงได้ยินคำว่าโครงการหลวงมาบ้างแล้วใช่ไหมครับแต่ทราบไหมครับว่าโครงการหลวงมีที่มาอย่างไร โครงการหลวงเป็นโครงการส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแก่ชาวเขาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้ราษฎรชาวเขาทำลายป่าต้นน้ำทำไร่เลื่อนลอยหรือปลูกฝิ่นซึ่งเป็นสิ่งเสพติดผิดกฎหมายที่เหล่าชาวเขามักจะลักลอบปลูกไว้เสพและขายโดยโครงการหลวงทำหน้าที่ดำเนินการจัดหาพันธุ์พืชที่ทดลองแล้วว่าสามารถปลูกได้ในสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่ราษฎรชาวเขาอาศัยอยู่ได้ซึ่งพืชชนิดนั้นๆจะต้องเป็นพืชที่สามารถทำรายได้สูงกว่าหรือเท่ากับฝิ่นอีกด้วย เรื่องราวเกี่ยวกับโครงการหลวงยังมีอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ต้องติดตามชมในครั้งหน้านะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ สนับสนุนข้อมูลโดย สสวท.